รถหน่วยงานเข้ามาอีกแล้วค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะเป็นอัลติส 1.6G ไมล์หลักหมื่นนะคะใครกำลังมองหาอัลติสไมล์หลักหมื่นอยู่นะคะพี่ต้องคันนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานใครสนใจนะคะติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลย 0845145493 บอกได้เลยนะคะว่าตัวรถเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะพี่เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0845145493 ค่ะ อัลติสเข้าใหม่ค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะพี่ๆใครสนใจติดต่อมี่มาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0845145493 นะคะขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้นะคะมี่เอาตัวอัลติส 1.6G ปี 2020 มาให้ดูนะคะพี่สำหรับตัวอัลติสนะคะคันนี้ด้านหน้านะคะจะได้มาเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์แบบนี้เลยเห็นไหมพี่ตัวไฟนะไม่มีติดเหลืองใสกิ้งเลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวด้วยนะตัวไฟเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะว่าสนใจทะเบียน1ขไข่ททง9173 กรุงเทพมหานครนะคะพี่สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานจริงๆนะคะเป็นรถของกฟผ.นะคะพี่เป็นรถของกฟผ.นะคะใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มดูที่หัวน็อตกันก่อนเลยค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะมีบอกได้เลยนะพี่ตัวรถเดิมๆเลยนะคะเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะพี่คันนี้พูดได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ไม่มีขันไม่มีไขนะคะตัวรถนะพี่อาจจะสกปรกหน่อยอะไรหน่อยหนูต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตัวรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะพี่เป็นรถเข้าใหม่จริงๆนะคะสำหรับแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งนะคะไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนพี่นะคะรับประกันได้เลยนะคะถ้ามีสนิมขึ้นนะพี่หนูพูดได้เลย นะคะว่าตัวรถโดนจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ว่าตัวรถโดนจมน้ำมาแน่นอนนะพี่นะ กระจกของโตโยต้าแท้ทุกบานค่ะพี่ มาต่อที่ตัวเบาะหลังเลยนะสำหรับเบาะหลังนะพี่ตึงๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะพี่แล้วก็สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะมีแอร์ให้ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวร้อนเลยพี่นั่งหลัง ต่อมานะคะที่ฝาท้ายค่ะพี่สำหรับท้ายรถนะคะคันนี้โลโก้อัลติสมีให้นะคะแล้วก็โลโก้โตโยต้ามีให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเอากระดาษชูยัดไว้อย่างเงี้ยคือเปลี่ยนฟิล์มมาแล้วนะคะแล้วก็กระจกของโตโยต้าแท้แบบนี้เลย นะคะดูที่ด้านท้ายกันดีกว่าเดี๋ยวมี่แง้มให้ดูหัวน็อต นะคะแง้มให้ดูหัวน็อตนิดนึงนะคะหัวน็อตนะพี่เดิมๆนะคะไม่มีการขันไม่มีการไข นะรูกลมที่ฝากระโปรงมีให้เห็นแบบนี้เลยพี่ นะคะทุกอย่างนะพี่เดิมๆหมดเลยนะคะหัวน็อตเดิมๆนะคะน็อตไม่มีหลุดสักตัวหนึ่งนะคะ ด้านท้ายอัลติสนะคะด้านหลังจะได้มาเป็นยางอะไหล่แบบนี้เลย นะคะยางอะไหล่มีให้ครบๆแบบนี้เลยพี่นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตขันนะคะหรือว่าตัวแม่แรง นะคะแม่แรงอะไรทุกอย่างมีให้ครบแบบนี้เลยพี่ซีลทางมะพร้าวนะคะสีเปลือกไข่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะมีให้เห็นตัวรถชัดๆแบบนี้เลย ใครสนใจนะคะติดต่อมี่มาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0845145493 แล้วคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะราคาบอกเลยโคตรคุ้มใครได้ไป นะคะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะใครที่ได้ตัวอัลติสปี 20 คันนี้ไปเพราะไมล์แค่หลักหมื่นนะใครอยากได้อัลติสไมล์หลักหมื่นห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ มาเริ่มที่ตัวหัวน็อตกันเลยพี่สำหรับตัวหัวน็อตนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะทั้งตัวด้านในนะคะและตัวด้านนอกเดิมๆทั้งด้านบนด้านล่างนะคะตัวรถเป็นปี 2020 ค่ะพี่ นะคะตัวรถเป็นปี 2020 นะพี่แผ่นเพจในตัวรถมีให้เห็นตัวเบาะนะคะตึงๆแบบนี้เลยมีให้ดูทุกซอกทุกมุม นะคะให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลย ดูที่ตัวปียางกันดีกว่าค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะตัวยางเดี๋ยวมีปรับมุมกล้องสักครู่นะคะตัวยางได้มาเป็นของมิชลินนะคะปีเดี๋ยวมีดูปีให้ ปีใหม่ด้วยนะพี่ได้มาเป็นปี 2025 นะคะเป็นของมิชลิน นะใครได้คันนี้ไปบอกเลยโคตรคุ้มไมล์หลักหมื่นพี่ นะไมล์หลักหมื่นและได้ของมิชลินอีกด้วยนะคะใครสนใจ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยที่เบอร์ 0845145493 นะคะ ตัวโช้คเดิมๆแบบนี้เลยพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะในเรื่องที่แบบว่ารถสกปรกรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่เพราะว่ารถเข้าใหม่จริงๆนะคะพอมี่ไปเห็นไมล์แค่หลักหมื่นปุ๊บมี่ก็มาให้พี่ๆดูเลย นะคะมี่ก็ไปจับไปจองมาให้พี่ๆดูเลย เดี๋ยวมี่เปิดฝากระโปรงให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องด้วยเลยนะคะส่วนเรื่องยางนะพี่ต่อให้มันจะเป็นปีใหม่นะคะ มี่ก็ยังต้องตรวจอยู่ดี นะก็ยังจะต้องส่งตรวจอยู่ดีนะคะเพราะว่า รถทุกคันของเพชรยนต์นะคะต้องผ่านมาตรฐานของไทยพัฒน์นะคะแล้วก็มีตรวจรถให้ทั้งหมด 274 จุดนะคะพี่แล้วก็สำหรับหัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้เลย นะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยพี่ให้ดู หัวน็อตอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวมีสตาร์ทตัวเครื่องให้ดูด้วยดีกว่า นะพี่ๆจะได้เห็นว่าตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าถ้าตัวเครื่องมีปัญหา พี่ๆก็จะเห็นมีควันขึ้นมีอะไรนะคะเดี๋ยวมีให้ดู นะคะตัวเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยพี่เรื่องแบตเตอรี่นะคะแบตไม่ดี แบตเสื่อมสภาพนะคะแล้วก็แบตบวม มีเปลี่ยนให้นะคะมีวัดตัว CC แบตให้ด้วยไม่ต้องกังวลเลย นะคะสำหรับตัวหัวน็อตนะพี่เดิมๆเลยนะคะรูกลมที่ฝากระโปรงนะคะมีให้เห็นเป็นหรือเป็นรูระบายอากาศ นะคะมีให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยพี่ใครสนใจนะคะรีบติดต่อมี่มาได้เลยนะคะพี่ๆที่เบอร์ 0845145493 นะคะใครหาอัลติสไมล์หลักหมื่นคันนี้เลย นะเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันดีกว่าพี่ว่าคันนี้นะคะตัว 1.6G มีออปชั่นอะไรให้บ้าง ขออนุญาตปรับมุมกล้องนะคะ เข้ามาในรถแล้วใช่ไหมคะพี่สำหรับตัว ด้านข้างนะคะกระจกออโต้1บานอีก3บานเป็นไฟฟ้านะคะกระจกได้เป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยดูที่เลขไมล์คันนี้กันเลยค่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 67,880 โลเท่านั้นนะคะไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นพี่ใครบอกไม่คุ้มนะคะ บอกเลยโคตรคุ้ม พวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็น multifunction ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมีให้ หน้าจอวิทยุมีให้นะคะ ใส่แผ่นซีดีได้อะไรได้หมดเลย คันนี้นะคะได้มาเป็น L Auto ค่ะพี่ตัวเกียร์ เข้าได้ลื่นๆแบบนี้เลย นะคะเบรกมือได้มาเป็นเบรกมือแบบดึงนะคะ ตัวอัลติสนะพี่ ถ้าดับรถเนี่ยคะตัวกุญแจ เปิดฝาท้ายกดค้าง ไม่กดจึกเดียวนะพี่ต้องกดค้างนะคะ กดค้างฝาท้ายถึงจะเปิดให้ นะคะ ช่องใส่ของมีให้ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้นะคะ เป็นที่เอาสายชาร์จแบตออก นะคะ สายชาร์จแบตไม่พังแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือหรืออะไรอะไรต่างๆ นานานะคะ มีให้หมดเลย นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มือหรืออะไรก็ตามนะคะ มีให้หมดแล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อมี่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0845145493 นะคะสำหรับตัวกระจกนะคะ มีให้เรียบร้อยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ตัวกระจกเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะคะ ขออนุญาตปรับมุมกล้องอีกทีหนึ่งพี่รอยลงยันไม่มีนะคะ ตัวรถเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ ด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจเป็นตัวอัลติส 1.6G นะคะ ไมล์67,880 โลคันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้าหามีได้เลยที่เบอร์ 0845145493 นะคะใครชอบคลิปนี้ มีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมีบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ออกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะรัฐวิสาหกิจนะคะพี่ออกได้หมดเลยนะคะ ขอแค่มีเอกสารชัดเจนทุกอย่างชัดเจนให้มีดูนะคะ วันนี้มีขออนุญาตลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากรู้เครดิตตัวเองคร่าวๆนะคะ สามารถ inbox เข้ามาถามมีได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0845145493 ค่ะ